รู้หรือไม่ว่าจริงๆ แล้วเราสามารถฉลองเคาท์ดาวน์ปีใหม่ได้2รอบในวันเดียวกันได้ นี่ไม่ใช่การเดินทางย้อนเวลาแบบในภาพยนตร์ไซไฟ แต่เป็นการเดินทางข้ามเขตเวลาที่แตกต่างกัน วิธีที่ 1 คือการเดินทางจากซามัวไปอเมริกันซามัว ซามัวและอเมริกันซามัวนั้นเป็นเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งอยู่ห่างกันราว 200 กิโลเมตร สามารถเดินทางข้ามกันไปมาได้ด้วยสายการบินซามัวแอร์เวย์ที่มีเที่ยวบินตลอดทั้งวัน แต่ซามัวนั้นใช้เวลาเดียวกับประเทศในฝั่งโอเชียเนีย ส่วนอเมริกันซามัวเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา จึงใช้เขตเวลาตามสหรัฐ นั่นทำให้แม้อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร แต่กลับมีเวลาต่างกันเป็นวัน นั่นทำให้คุณสามารถฉลองปีใหม่ถึง2ครั้งได้ไม่ยาก วิธีที่2คือการข้ามจากฟินแลนด์ไปสวีเดน วิธีนี้อาจจะง่ายกว่าเพราะไม่ต้องนั่งเครื่องบิน แค่ขับรถข้ามแม่น้ำไปเมืองข้างๆที่ติดกัน โดยเริ่มต้นที่เมืองคาเรซูวานโตของฟินแลนด์ ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำที่กั้นระหว่างสวีเดนและฟินแลนด์ โดยฟินแลนด์นั้นเวลาจะเร็วกว่าสวีเดน1ชั่วโมง เมื่อคุณฉลองที่เมืองนี้เสร็จ ก็ขับรถข้ามแม่น้ำไปเมืองคาเรซูอันโดของสวีเดน ซึ่งตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ เท่านี้คุณก็ย้อนเวลาได้1ชั่วโมงแล้ว และสามารถฉลองปีใหม่ได้อีกครั้ง ส่วนอีก2วิธีนั้นคือการเดินทางจากนิวซีแลนด์ไปเกาะคุก และการเดินทางจากเกาะกวม ไปฮาโนลูลูของฮาวาย ก็จะมีลักษณะคล้ายกับวิธีแรก คือการเดินทางข้ามเกาะที่ตั้งอยู่ใกล้กัน แต่อยู่กันคนละเขตเวลา ปัจจุบันโลกมีมากถึง 38 เขตเวลา กว่าปีใหม่จะผ่านครบทุกประเทศต้องใช้เวลานานถึง 26 ชั่วโมง ซึ่งหากเรารีบเดินทางจากเขตเวลาหนึ่งไปยังอีกเขตเวลาหนึ่ง เราก็จะสามารถฉลองเคาท์ดาวน์ได้มากกว่า1ครั้ง